เอางี้แล้วกัน ก็ ขอพูดสั้นๆแล้วกันก่อนที่จะเล่นเกมกันนะครับ ก็ ตัดสินใจแล้วแหละ เดี๋ยวจะรอแถลงการอย่างเป็นทางการก่อนแล้วกัน ว่า สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ พี่เปาบอกก่อนเลยว่าก็ นั่นแหละ ก็ มึงก็คงเดาไม่ยากหรอกมันจะเกิดอะไรขึ้นอะประมาณนั้น ประมาณนั้น นะครับ รายบุคคลนะครับรายบุคคลนะครับไม่ได้พี่ไม่เคยเหมารวมนะครับ พี่ไม่เคยเหมารวม พี่ไม่เคยเหมารวมใครนะครับน้องๆทุกคนยังน่ารักกับพี่เสมอนะครับไม่ได้เหมารวมนะครับ ถ้าจะยกเลิกก็ยกเลิกแค่รายบุคคล นะครับ แค่รายบุคคลย้ำอีกรอบว่ารายบุคคล ไม่เกี่ยวกับแก๊งไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะครับรายบุคคล เดี๋ยวเราประกาศอีกทีนึงครับเดี๋ยวพี่ขอเล่นเกมก่อน ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย กูไม่เคยถอนสปอนใครมาก่อนนะ ตั้งแต่ทำงาน iHAVE มาเนี่ยตั้งแต่เริ่มเป็นสปอนเซอร์ในเกมเนี่ยหรือสปอนเซอร์อะไรต่างๆนะไม่เคยถอนสปอนมาก่อน นี่จะเป็นครั้งแรกที่ถอนสปอน เล่าให้ฟังประมาณนี้แล้วกัน บริษัทพี่เสียหายครับ บอกเลยเราหวังว่าทุกคนจะเข้าใจพี่เปาด้วยครับ จริง เครียดยอมรับว่าเครียด โดนเยอะ หลายๆอย่าง กระทบงาน OC กระทบจิตใจกระทบทุกอย่างครับหนักใจมาก ใช่ครับ เราหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ เดี๋ยวเราประกาศไปทางการอีกทีนึงครับ ครับ ไปดิ
มาแล้วจู้น้องเสี่ยวลากไซมาแล้วจู
เอาคัดออกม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 า
้ เก๋ขอเพลงหน่อยพี่
ไม่มีคนดูพี่ก็ไม่เคยถอนทำตัวกันดีใช่ใช่ใช่
คัตออฟมีปะวะ
พี่เองทำให้ทุกคน
มี จัดให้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 
แลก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 
แป๊บโอเค
แลกแลกแลก
951 951ครับพี่เหลือกล่องซ่อมไหมกล่องซ่อมแล้วก็ไม่เหลือแล้วนะ สวย
กล่องซ่อมเหรอเลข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 
มีป่ะพี่ เฮ้ยมีให้ตลอดแหละ951กระสุนเหลือ11นัดพี่
เลข
951
หมดแล้วนะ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 
อันนี้หมดแล้วใช่ไหม อุ้ยเอาดีพี่
เออ ไปเล่นต่อไป เรื่องนี้ไม่ใช่รีเบิร์ตครับเรื่องนี้ไม่ใช่รีเบิร์ตเรื่องนี้เป็นเฉพาะตัวบุคคลครับแต่ว่าอย่างที่บอกแหละเดี๋ยวรอให้มันชัดเจนอีกทีนึงแล้วกันครับ
เติมกระสุนก่อน
เดี๋ยวนี้ยังไม่ชัดเจนครับยังไม่เคลียร์ยังไม่มีการเคลียร์ครับยังไม่มีใครติดต่อมาหาพี่เลยครับสักคน
ก่อก็จะแตกว่ะเฮียก่อเนี่ยจะแตกแล้ววะ
เอาก่อนนะโนก่อน
เอออย่าลืมหยิบนะเหลือเยอะไหม
อะไรอีกหลายสัตว์
ไม่ใช่ก่อนนะโดนเหลือเยอะไหม
เหลือตัวเดียวเหลือสองตัว
<laughs> ผมไม่ได้จะขออะไรพี่หรอก
เฮีย เอาให้หมดไส้เฮียตาสุดตีหน้าหมาไอสัตว์ชาติหมาสัตว์นรกตกมาเกิด
ผมเองพี่ผมเอง
เดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนครับเดี๋ยวว่ากัน ไป
พี่ดูดักแชทสิเพื่อนทำอะไรกันอยู่ไอซีโร่กดจี
หาที่รวมใครมีปืนนั่งคู่ปืนโอเค
โอเค พี่มีปืนใช่ไหมมีกระสุนไหมเนี่ย
กูให้มึงไปหมดแล้วกูเหลือ120อ่ะอีเหี้ยหน้าส้นตีนหมาไอ้สัตว์
พี่
ฮะ
เราจะมาว่ากันเองทำไมแล้ว
หวยก็กูเหลือ150จริงๆอ่ะ
เขาขอโทษได้ไหมน้องซอขอโทษ
เดี๋ยวเล่นก่อนเดี๋ยวเล่นเกมก่อนนะเล่นเกมก่อนนะโอเคบ้าเดี๋ยวเล่นเกมก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
น้องซอผิดไปแล้วหอม เฮ้ยพี่ผมครับที่คาตีนก่อนได้ปะเราครับก่อนก็ได้ เวลาเขาคาตีนเรามันน่าจะได้สั่นไง หมอมาเอาไอ้งอกนี้ออกไปหน่อยครับใครวะ
ไม่รู้ว่ะ กด
เอวะ
เอวาออสก่อนได้เหรอ
ไอ้งอก ไอ้ยี่มันว่าป้าร้านกาแฟเราอ่ะพี่ ว่าไอ้งอกเลยว่ะ
คือ มันเหมือนกับว่า
มาพี่เลิฟ
พี่เองก็ไม่ได้รับการติดต่อไปอ่ะพี่มองว่ามันมีการรับการติดต่อมาไม่มีการอะไรที่ทำให้แบบ ทางมันเสื่อมเสียด้วยอะอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย คิดว่ามันก็น่าจะเป็น แบบไม่มีการติดต่อครับก็เลยต้องจำเป็นที่ต้องบอกอย่างนี้ครับ นั่นแหละครับ แล้วบอกก่อนนะครับ รายบุคคลนะครับไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งไม่ได้เกี่ยวกับทุกคนในเมือง แค่รายบุคคล ถ้าเขาแคร์พี่เขาคงทักมาหาพี่เล่าพี่ไม่จำเป็นต้องโทรหาเขาหรอกนี่เขาไม่ได้แคร์พี่ซะหน่อย ถูกปะล่ะ เขาน่าจะบอกพี่เล่า อย่างน้อยก็ต้องบอกพี่บ้างว่าแบบเกิดอะไรขึ้นทำไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย แบบสู้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แคร์พี่ พี่คิดกลับกันว่าถ้าเขาไม่ได้แคร์พี่ พี่จะไป แคร์ทำไม
พี่เปาพี่มาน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 ี่
อ๋อ
มาครับมาครับผมเอาของให้
แล้วก็ถ้าใครจะผิดหวังในตัวพี่อันเนี้ยพี่ไม่โกรธ เพราะว่า พี่เองก็ รักน้องๆเสมอทุกคนอยู่แล้วมึงก็รู้ว่ากูนิสัยเป็นยังไงอยู่แล้ว
มันให้กันได้บอกว่าเลขอะไรครับพี่
948
โอเคผมคาเพิ่มแป๊บนึง กดมันพี่กดเป็นใช่ไหมไอ้ตัวเนี้ย
กดไงวะ ลากใส่ช่องเหรอ ลากใส่ช่องเหรอหรือว่าไง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเวลาเราตายอ่ะมันจะขึ้นมาให้กดพี่กด H มั้งหรือกดอะไรสักอย่างอ่ะ
โอเคโอเค โอเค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 
ใช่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 
ก็นั่นแหละอย่างที่บอกแหละว่าทุกการตัดสินใจนั้นแบบคิดมาดีแล้วแล้วพี่ก็ดูอยู่มานานแล้วอะไรประมาณเนี้ย แต่เราจะไม่พูดในสิ่งที่ไม่ดีใส่กันเพราะว่ามันก็จบแล้วนะครับพี่เองไม่ค่อยพูดว่าแบบพี่เจออะไรอะไรพี่จะไม่พูดเด็ดขาดเพราะว่า พี่ถือว่าเราก็ได้แค่นี้